ความรู้สึกของประชาชนในหาดใหญ่ต่อสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ และต่อแผนการฟื้นฟูของรัฐบาล เป็นไปอย่างหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่มีความรู้สึกที่ผสมผสานกันระหว่างความตึงเครียด ความไม่พอใจ และความหวังครับ ความไม่พอใจและความผิดหวัง ช่วงเกิดเหตุหลังน้ำลดใหม่ๆ
เลยโรงเรียนเทศบาลไปก่อนนะ
ความรู้สึกด้านลบที่พบเห็นอย่างเด่นชัดในช่วงวิกฤต
เลยโรงเรียนเทศบาลไปเจอแยก
และหลังน้ำเริ่มลดใหม่ๆ
อันนี้ตชดนะ
ส่วนใหญ่มาจากความรู้สึกว่า การบริหารจัดการในช่วงแรกนั้นล่าช้าและขาดเอกภาพ ขาดความมั่นใจในการจัดการ มีการวิจารณ์อย่างหนักในสื่อสังคมและสื่อหลักว่า
นี่ตกลงนี้พวกเราสี่คนเป็นผู้ประสบภัย
การประสานงานและการสั่งการระหว่างหน่วยงานต่างๆในช่วงเกิดเหตุ
และตกลงที่ตอนนี้ก็เป็นผู้ประสบภัยกัน
ยังขาดความชัดเจนและบูรณาการ ทำให้การให้ความช่วยเหลือไม่ทันท่วงทีในหลายพื้นที่
มันยังไงพี่
เสียงสะท้อนจากพื้นที่ มีรายงานข่าวว่าประชาชนบางส่วน ได้แสดงความไม่พอใจอย่างเปิดเผยต่อคณะผู้บริหารระดับสูง ที่ลงพื้นที่ เช่นเหตุการณ์ที่ประชาชนโวยใส่ และเรียกร้องให้นายกลงเดินในพื้นที่ที่ลำบาก สะท้อนถึงความคับข้องใจที่สะสมจากความเสียหาย และความล่าช้าที่เกิดขึ้น ความเสียหายที่รุนแรง การมีผู้เสียชีวิต และทรัพย์สินเสียหายมหาศาลทำให้ประชาชนรู้สึกว่าการประเมินสถานการณ์และการเตือนภัยในช่วงแรก อาจทำได้ไม่ดีพอ คนลำบากแต่นายกนั่งรถ และการเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ลงเดิน เพื่อรับรู้ปัญหาเป็นคำที่สะท้อนความรู้สึกสิ้นหวัง และความต้องการให้รัฐบาลเข้าถึงสถานการณ์จริงอย่างใกล้ชิด ความหวังและการตอบรับเชิงบวก ต่อมาตรการฟื้นฟู เมื่อสถานการณ์คลี่คลายและรัฐบาลเริ่มประกาศแผนฟื้นฟูและเยียวยาอย่างเป็นรูปธรรม ความรู้สึกของประชาชนส่วนหนึ่ง ก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่คลายความกังวลมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการเงินและการกลับคืนสู่ชีวิตปกติ เงินเยียวยาเร่งด่วน มาตรการเงินเยียวยาเบื้องต้น 9,000 บาท และการประกาศจะเร่งโอนเงินให้เร็วที่สุด สร้างความหวังและความโล่งใจให้กับครัวเรือน ที่ทรัพย์สินเสียหายอย่างมาก การสนับสนุนสินเชื่อ การให้สินเชื่อดอกเบี้ย 0% เพื่อซ่อมแซมและฟื้นฟูธุรกิจ ถือเป็นมาตรการสำคัญที่ช่วยบรรเทาภาระทางการเงินหลังน้ำลดได้มาก การเร่งฟื้นฟูเมือง แผนการ Big Cleaning และการระดมกำลังพลเพื่อทำความสะอาด และซ่อมแซมสาธารณูปโภคอย่างรวดเร็ว เช่นเร่งคืนไฟฟ้า น้ำประปา เป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด เพื่อให้กลับไปประกอบอาชีพและใช้ชีวิตประจำวันได้ การรับผิดชอบของรัฐบาล การที่ผู้บริหารระดับสูงยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดและขอโทษประชาชน พร้อมทั้งยืนยันว่าจะต้องรับผิดชอบเรื่องการเยียวยาผู้เสียชีวิตทั้งหมด ก็เป็นการช่วยลดดีกรีความตึงเครียดลงได้ในระดับหนึ่ง ข้อเสนอและการกังวลในระยะยาว ประชาชนและภาคส่วนต่างๆ ยังคงเน้นย้ำถึงสิ่งที่ต้องแก้ไขในระยะยาว เพื่อให้หาดใหญ่ฟื้นฟูได้อย่างยั่งยืน ไม่ใช่แค่การเยียวยาเฉพาะหน้า การจัดการน้ำอย่างถาวร ต้องการให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาผังเมืองและการรุกล้ำลำน้ำ รวมทั้งการสร้างแก้มลิงหรือคลองผันน้ำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำ ไม่ใช่แค่การซ่อมแซมส่วนที่พังไปแล้ว ระบบเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพ ต้องการให้มีการปรับปรุงระบบการแจ้งเตือนภัยให้ชัดเจน มีเอกภาพ และประชาชนในพื้นที่สามารถเชื่อถือได้ การกระจายอำนาจ มีข้อเสนอแนะให้มีการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นและจังหวัด มีบทบาทนำในการจัดการภัยพิบัติมากขึ้น เพื่อให้การรับมือวิกฤตทำได้ทันท่วงที และสอดคล้องกับสภาพพื้นที่จริง
การฟื้นฟูหาดใหญ่ของรัฐบาลในปัจจุบันพุทธศักราช 2568 มุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือและเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งใหญ่ โดยมีการแบ่งมาตรการออกเป็นหลายด้าน ตั้งแต่การเยียวยาฉุกเฉิน การฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐาน ไปจนถึงการสนับสนุนทางเศรษฐกิจและธุรกิจ ดังนี้ครับ งองู มาตรการทางการเงินและการเยียวยาประชาชน รัฐบาลได้ประกาศมาตรการเร่งด่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทางการเงินและเยียวยาผู้ประสบภัย ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการฟื้นฟู เงินเยียวยาครัวเรือน มีการอนุมัติงบประมาณเพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ครัวเรือนที่ประสบภัย เช่น ครัวเรือนละ 9,000 บาท ตามเงื่อนไข และจะพิจารณาการสนับสนุนเงินเพิ่มเติมตามระดับความเสียหาย และระยะเวลาที่ประสบภัย เงินชดเชยผู้เสียชีวิต จ่ายเงินชดเชยแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติครั้งนี้ รายละ 2 ล้านบาท ในพื้นที่ที่ประกาศพรกฉุกเฉิน มาตรการสินเชื่อและพักชำระหนี้ พักหนี้ พักเงินต้น พักดอกเบี้ยสำหรับลูกหนี้ธนาคารพาณิชย์ และธนาคารของรัฐ รายละไม่เกิน 1 ล้านบาท เป็นเวลา 1 ปี เงินกู้เพื่อยังชีพ ให้เงินกู้เพื่อการยังชีพและประกอบอาชีพ 100,000 บาท ไม่มีดอกเบี้ย เป็นเวลา 6 เดือน ระยะเวลาเงินกู้ 3 ปี เงินกู้ซ่อมแซมที่พักอาศัย ให้เงินกู้เพื่อซ่อมแซมที่พักอาศัย 100,000 บาท ไม่มีดอกเบี้ย เป็นเวลา 1 ปี ระยะเวลาเงินกู้ 3 ปี มาตรการประกัน เร่งรัดให้บริษัทประกันภัยรถยนต์จ่ายชดเชยความเสียหายตามกรมธรรม์ โดยให้ลดขั้นตอนและอำนวยความสะดวกประชาชน มม้า การฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค หลังน้ำลด รัฐบาลได้ระดมสรรพกำลังและงบประมาณเพื่อเร่งคืนสภาพเมืองโดยเร็วที่สุด การทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning มีการระดมรถบรรทุก รถแบ็คโฮ รถตัก ถุงดำ และชุดอุปกรณ์ทำความสะอาดจำนวนมาก พร้อมกำลังพล จิตอาสา และกำลังทหารกว่า 1,000 คน เพื่อเร่งเก็บกวาดขยะ และทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชน ฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภค เร่งซ่อมแซมระบบไฟฟ้าและน้ำประปา ให้ประชาชนสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติอย่างเร็วที่สุด ซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐาน อนุมัติงบประมาณเพื่อซ่อมแซมถนน สะพาน และสิ่งสาธารณะที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมอย่างเร่งด่วน
การจัดการน้ำระยะยาว กรมทางหลวง กรมชลประทาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับมอบหมายให้สำรวจและหาแนวทางการแก้ไขปัญหาทางระบายน้ำ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องถนนที่อาจขวางทางน้ำ เช่น ถนนลพบุรีราเมศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำสู่ทะเลสาบสงขลา หรือคลองอู่ตะเภาในอนาคต มควาย ด้านสาธารณสุขและสังคม โรงพยาบาลสนาม มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม 7 แห่งรอบจังหวัดสงขลา เพื่อดูแลประชาชน โดยเฉพาะด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิตหลังเผชิญภัยพิบัติ การดูแลสุขภาพจิต ให้ความสำคัญกับการดูแลสภาวะจิตใจของประชาชน โดยเฉพาะผู้ป่วยอาการจิตตกหรือซึมเศร้า และให้มีช่องทางพิเศษในการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ ศูนย์พักพิงชั่วคราว สนับสนุนงบประมาณดูแลค่าใช้จ่ายของศูนย์พักพิงชั่วคราวที่รองรับผู้ประสบภัย
รู้ไหมไอเดียใคร
จอจาน การกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว มาตรการช่วยเหลือ SME จัดมาตรการช่วยเหลือสนับสนุนและฟื้นฟูธุรกิจ SME ที่ได้รับผลกระทบเป็นกรณีพิเศษ
10,000 กว่าบาท
มาตรการทางภาษี รัฐบาลจะสนับสนุนมาตรการทางภาษีและการจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ฟื้นฟูการท่องเที่ยว มีการเสนอแผนยุทธศาสตร์ฟื้นฟูการท่องเที่ยวหลังน้ำลด เช่น Big Cleaning แหล่งท่องเที่ยว การซ่อมแซมท่าเรือและโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว เพื่อให้สามารถเปิดบริการได้เต็มรูปแบบภายใน 60 วัน ให้ทันเทศกาลสำคัญเช่นตรุษจีน และสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวกลับมาใช้จ่ายในหาดใหญ่
ไปจอดนู่นละ ผมว่ากลับรถเชื่อผมไหม กลับรถ
ฝั่งนู้นไปได้อยู่
กลับรถ นู่นไงกลับรถกลับมาใช่ไหมไม่กลับอ่ะ
รออยู่อะ
ไอ้นี่มันใส่เสื้อไทยไม่ทนโน่นเนี่ย เหมือนใส่เสื้อไทยไม่ทนเลยเหมือนกันเลยไม่ใช่ไง